เปลือกกล้วยที่เราไม่ใช้แล้วมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามารับชมคลิป ก็วันนี้นะคะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคประโยชน์ดีๆจากเปลือกกล้วยที่เรา ไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องโยนทิ้งเนาะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อในการปลูกผักบำรุงผักให้พืชผักเจริญเติบโตได้แบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องไปด้วยกันกับ Raat นะคะ ก็ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ Raat ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ไปเลยนะคะ เราจะพาไปช-ไปชมกันนะคะว่ากล้วยเปลือกกล้วยมีประโยชน์แบบไหนเราเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้หลังห้องนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆปลูกผักโดยใช้ เปลือกกล้วยสดแบบนี้นะคะ หมักไปด้วยกันบำรุงพืชผักไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็จะเอา มีดตัดขั้วออกเนาะให้ได้แบบนี้นะคะ ซึ่ง Raat ก็จะตัดบางส่วนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตัดออกมาให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้อง นำไปตากแดดไม่ต้องนำไปอะไรนะคะ ตักให้เป็นขั้วๆแบบนี้เนาะ แล้วเราจะใช้ไปรองก้น กระถางปลูกผัก ง่ายๆนะคะ เพื่อ ประโยชน์จากกล้วยเขาจะมีประโยชน์สารอาหารเยอะนะคะ ก็ช่วยบำรุงพืชผักให้เจริญเติบโตได้แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Raat ก็จะขอตัดแล้วก็เดี๋ยว ก็จะพาเพื่อนๆ ไปใช้ประโยชน์จากกล้วย เปลือกกล้วยที่เราไม่ใช้แล้วเลยนะคะ จะเป็นเปลือกกล้วยพันธุ์ไหนก็ได้เนาะ อันนี้ที่ Raat เอามาจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ เราก็จะตัดให้ได้แบบนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะเอาไปรองไว้ในก้น ก้นกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับ เพื่อนๆจะตากแห้งแล้วมาผสมกับดินก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ อันนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดได้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับชมเทคนิคทางผักหลังห้องที่เราปลูกผักให้เจริญเติบโตได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็อุปกรณ์เนาะ เราก็จะเตรียม อันนี้นะคะ จะเป็นขวดน้ำหกลิตรนะคะ ซึ่งเราก็จะตัด ตัดครึ่งของ ของกระถางนะคะ โดยฐานกระถางเราก็จะเอาไว้แบบนี้อยู่เนาะเนี่ยค่ะ เอาไว้เป็นหลักให้เขาวางกระถางนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเจาะรูนะคะ เนี่ยค่ะ เจาะรู อันนี้ สามสี่ รูก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เราก็เจาะ แบบนี้นะคะ แล้วข้างๆเราก็เจาะรูด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ด้วยนะคะ สี่ สี่มุมนะคะ เพื่อให้เขาช่วยระบายเนาะ ระบายอากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระถางแล้วนะคะ เตรียมปลูกเนาะเนี่ยค่ะ เป็นกระถางนะคะ พลาสติกบอททอมนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ วางไว้ในฐานนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ ดินลงไป ในกระถางก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ให้ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่เลยนะคะ เปลือกกล้วยลงไปวางไว้นี้เลยนะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่เพื่อนๆก็ใส่ตามความเหมาะสมนะคะสำหรับอันนี้เราจะใส่ สองชั้นเนาะก็ทั้งหมดประมาณ เปลือกกล้วย ห้า ห้าลูกนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นชั้นเปลือกกล้วยซึ่งเดี๋ยวเรารดน้ำไปหรืออะไรเดี๋ยวเปลือกกล้วยเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะ ซึ่ง ก็จะ บำรุงสารอาหารให้พืชผักเจริญเติบโตได้แบบง่ายๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นชั้นของเปลือกกล้วยเสร็จแล้วนะคะสักพักเขาก็จะยุบลงไปนะคะ แล้วเราก็ ใส่ดินลงไปในส่วน ที่เหลือเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปบี้เขานะคะเดี๋ยวกล้วยเขาก็จะยุบแล้วดินเขาก็จะยุบลงไปเองนะคะ สักพักเราค่อยเติมดิน หน้าดินอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ดินไปให้เกือบ ไม่ต้องล้นกระถางนะคะเพื่อนๆ เพราะเราต้องไว้รดน้ำอะไรอีกเนาะเนี่ยค่ะ เป็นการใช้ประโยชน์ของเปลือก กล้วยให้มีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเราก็จะมองไม่เห็นชั้นของของกล้วยแล้วนะคะเนี่ยค่ะดินเขาก็จะลงไป อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่กับเปลือก กล้วยแล้วนะคะเป็นชั้นของเขาเนาะเนี่ยค่ะซึ่ง ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ปลูกผักแล้วก็บำรุงไปพร้อมกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ดินดินพอประมาณแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรัฐก็จะพาปลูกผักกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีตัวอย่างผักที่เราเตรียมไว้นะคะก็จะเป็น นี่เลยนะคะเพื่อนๆเป็นกะเพราที่เขาเกิด มาจากเมล็ดสดตามธรรมชาตินะคะเขาหย่อนลงมาในกระถาง ผักบุ้งเนาะแล้วเขาก็เกิดเราก็เลยปล่อยเขาไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาแยกออกแล้วลงปลูกในกระถางที่เราบำรุงด้วยเปลือกกล้วยสดตั้งแต่แรกเป็นฐานนะคะซึ่งใช้ประโยชน์จากกล้วยเปลือกกล้วยที่เราเหลือ ใช้ ให้มีประโยชน์ต่อพืชผักสำหรับคนที่รักการปลูกเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำอยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองก็ ทดลองได้เลยนะคะอันนี้จะเป็น กะเพราที่เกิดจากเมล็ดเนาะเขาหล่นลงมาเราไม่ได้เพาะเขานะคะแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเมล็ดกะเพรานะคะเราก็ ใช้จากเมล็ดแก่ของ ข้างเจ้าของหอนะคะเรามาเพาะจนได้ สามสี่ ต้นแล้วตัวนี้เขาก็ เกิดมาเป็นต้นที่สองแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะพา ย้ายต้นกะเพรานี้ลงปลูกกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ธรรมชาติก็จะเห็นไส้เดือนด้วยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาลงปลูกไปด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ไส้เดือนสดๆนะคะที่เราปลูกผักหลังห้องเนาะแล้วเราก็จะเพาะเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงปลูกในกระถางเลยนะคะแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะเราก็จะเสร็จแล้วนะคะได้หนึ่งกระถางแล้วเนาะสำหรับปลูกกะเพรานะคะ ดินที่เราใช้ เราก็เดี๋ยวมาเติมดินให้ให้อีกนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่จะวางไว้อีกหนึ่งชั้นก็ได้นะคะแต่ของรัฐก็ยังไม่วางเนาะ หรือเพื่อนจะเอามาโปะก็ได้นะคะเพราะว่า ให้เขาย่อยสลายไปพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวลองวางเนาะ เนี่ยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เขามีไส้เดือนแล้วเดี๋ยวไส้เดือนเขาก็จะชอนชัยไปกินย่อยสลายของเปลือกกล้วยของรัฐนะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะเปลือกกล้วยเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาดินมาโรยอีก โรยอีกชั้นเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ปลูกผักไม่เกิดเราก็ค่อยๆลองปลูกก็ได้เนาะก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของผักแบบนี้เราก็ไม่ต้องกดนะคะแล้วก็ปลูกกันเลยนะคะง่ายๆแบบรัดเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำไปให้มีความสุขในฉบับของเราเนาะ แล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะ อันนี้ผักบุ้งเราตั้งเสร็จแล้วเห็นไหมคะเราก็จะเป็นการปลูกผัก แบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ เราก็ใส่ไปอีกเนาะเผื่อกล้วยเขายุบนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแบบง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวรัฐก็จะพารดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะไม่ต้องให้น้ำขังนะคะ ก็จะเป็นเสร็จการพาปลูกผักด้วยเทคนิคที่เราใช้เปลือกกล้วยที่ของเหลือใช้ให้มีประโยชน์นะคะเนี่ยค่ะก็ เห็นไหมคะมีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์รัฐลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะคะ Thank you for watching my video. See you again next time. Bye bye. ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ Have a good day. Bye bye. See you again next time. Bye bye ค่ะ